กรณีที่ปรากฏอยู่ในสื่อสาธารณะในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับก็คือข้อกล่าวหาเรื่องการคุกคามทางเพศโดยนายวุฒิพงษ์ทองเหลาซึ่งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสังกัดพรรคก้าวไกลจากจังหวัดปราจีนบุรีครับ ก็ต้องเรียนให้ทุกท่านทราบว่าหลังจากทางพรรคได้รับคำร้องจากผู้ร้องเรียนทางพรรคก็ได้มีการริเริ่มกระบวนการสอบข้อเท็จจริงนะครับโดยคณะกรรมการวินัยพรรคนะครับได้ริเริ่มกระบวนการดังกล่าวเมื่อเดือนสิงหาคมนะครับโดยได้มีการเชิญแต่ละฝ่ายที่เกี่ยวข้องมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมตลอดเดือนกันยายน เมื่อวานนี้นะครับทางประธานคณะกรรมการวินัยพรรคก็ได้ให้สัมภาษณ์ว่า จากเหตุการณ์กรณีดังกล่าวเนี่ยยอมรับว่าข้อกล่าวหาดังกล่าวนั้นมีมูลจริงและทางพรรคนั้นเข้าใจว่าสังคมก็คงได้รับรู้และก็ได้พิจารณาได้จากข้อเท็จจริงบางส่วนเกี่ยวกับข้อกล่าวหาที่ได้ปรากฏออกไปต่อสื่อสาธารณะนะ ทางพรรคก็ขอยืนยันนะครับว่าเราต้องการให้ข้อกล่าวหานี้มีข้อยุติโดยเร็วที่สุด โดยณเวลานี้ครับก็ยังมีข้อเท็จจริงเป็นจำนวนมากที่คณะกรรมการวินัยพรรคยังมีความจำเป็นต้องสอบพยานหลักฐานเพิ่มเติมจากทุกฝ่ายให้ครบถ้วนเพื่อหาข้อสรุปทั้งหมด ซึ่งการหาข้อสรุปนี้ไม่ได้หมายถึงเพียงแค่ข้อสรุปว่าข้อกล่าวหาดังกล่าวนั้นเป็นความผิดหรือไม่แต่รวมไปถึงข้อสรุปด้วยว่าหากเป็นการกระทำผิดการกระทำผิดดังกล่าวนั้นเป็นความผิดที่มีความร้ายแรงระดับไหนเพื่อให้กรรมการบริหารพรรคนั้นได้ทำการลงโทษอย่างได้สัดส่วนกับฐานความผิดและคืนความเป็นธรรมให้กับผู้เสียหาย